เมย่า แม่กลับมาแล้วลูก
คุณเป็นใครอ่ะเข้ามาในบ้านฉันได้ยังไง
ฉันสิต้องถามว่าแกน่ะเป็นใคร มาทำอะไรที่บ้านหลังนี้ นี่ เอามือออกจากลูกฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ
ขวัญ
พี่เล
ขวัญ ขวัญมาทำอะไรที่นี่อ่ะ ออกไปจากบ้านพี่เดี๋ยวนี้นะ
ฉันไม่ไป ฉันจะกลับมาอยู่กับลูก
นี่คุณแน่ใจเหรอว่าคุณจะกลับมาหาลูกของคุณอะ ในวันที่ลูกของคุณและพี่เลต้องการคุณมากที่สุดอะ คุณหายไปไหน
ลูก พ่อกลับมาแล้ว
พ่อกลับมาแล้วเหรอ
เอามาพ่อเลย คิดถึงพ่อไหม
คิดถึง
นั่งก่อนเนาะ โอ้
พี่เลกลับมาเหนื่อยๆดื่มน้ำเย็นๆก่อนนะคะ
ขอบคุณนะ อยู่ไหม
แกไม่มีสิทธิ์มาว่าฉันนะ แกมันก็แค่คนนอก
ขวัญ ขวัญนั่นแหละที่ไม่มีสิทธิ์ไปว่าอุ๋มอิ๋มแบบนั้น วันที่ขวัญเลิกกับพี่อ่ะก็มีอุ๋มอิ๋มนี่แหละที่คอยมาดูแลพี่แล้วก็ลูก ขวัญสีที่เป็นคนนอกอ่ะ
แต่พี่บอกเลิกฉันก่อนนะ
แล้วเพราะอะไรล่ะที่พี่ถึงบอกเลิกขวัญอ่ะ
ฉันเนี่ยมีความสุขที่สุดเลยค่ะ อยากอยู่กับพี่แบบเนี้ยทุกวันเลยอ่ะ อืม คอเสื้อพี่เบี้ยวอ่ะ เดี๋ยวฉันตัดให้นะ อืม ว่างๆ เดี๋ยวฉันทักพี่ไปนะคะ
ได้สิครับ ขวัญ ขวัญ นี่ใครเหรอ
เพื่อนร่วมงานฉันอะ
เพื่อนร่วมงาน แล้วมาทำอะไรกันที่บ้านสองต่อสองอ่ะ
เออ มาคุยเรื่องงานไง ข้างนอกอะอากาศมันร้อน ก็เลยมาตากแอร์อะ
งั้นเดี๋ยวผมขอตัวก่อนนะ
ค่ะ
ขวัญ นี่หมายความว่ายังไงอ่ะ ขวัญเดี๋ยวก่อนสิขวัญ ขวัญ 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 คุยกันให้รู้เรื่องก่อนสิ ขวัญพาผู้ชายคนอื่นมาในบ้านเราทำไมอ่ะ
ก็ฉันบอกพี่แล้วไง ว่าเพื่อนร่วมงานอะ
ขวัญ ถ้าขวัญไม่มีใจให้พี่แล้วอ่ะ เราก็เลิกกันเถอะ
นี่พี่บอกเลิกฉันก่อนนะ บ้าน และรถก็ต้องเป็นของฉัน
ได้ พี่ให้ขวัญได้ทุกอย่าง ไม่ใช่เพราะขวัญไปมีผู้ชายคนอื่นหรอ ทั้งเงิน บ้าน รถ พี่ก็ให้ขวัญไปหมดแล้ว แล้วขวัญยังจะมาเอาอะไรอีก
เออ พี่เล ฉันมาคิดได้แล้วว่า เรากลับมาเป็นเหมือนเดิมเถอะนะพี่ เนี่ยกลับมาอยู่สามคนพ่อแม่ลูกไง มาสร้างครอบครัวที่อบอุ่นกันนะพี่
ครอบครัวที่อบอุ่นเหรอ ไม่อะ ตอนนี้ พี่มีครอบครัวที่อบอุ่นของพี่อยู่แล้ว ขวัญกลับไปเถอะ
พี่จะทำกับฉันแบบนี้ไม่ได้นะ ฉันก็เมียพี่นะ
ขวัญ ถ้าขวัญรักพี่กับลูกจริงๆอ่ะ ขวัญกลับไปเถอะนะ พี่ไม่รู้หรอกว่าขวัญต้องการอะไรอ่ะ อะ ในบัตรนี้ มีเงินอยู่หนึ่งล้านบาท รหัสบัตรก็คือวันเกิดลูกของเรา ขวัญรับไปเถอะ แล้วก็เลิกยุ่งกับพี่ เลิกยุ่งกับลูก รับไปซะ